เออแกจะหนีไปไหนเนี่ย เออไม่ได้หนีไปไหน อย่าบอกฉัน ฉันจะฆ่าแก
ผมเป็นคนดับไฟด้วย
โอ้แค่กู
ไม่มีใครกล้าดับไฟอ่ะ ใช้มือฟึบดับไฟ
วิ่งเร็วไอ้จะหนีไปไหนทำไมเลื่อยมันหนักจังเลยวะเนี่ย ใช้เลื่อยอยู่บ้างเลยเนี่ย ไม่ได้น่าจะตายเนี่ยเดี๋ยวฆ่าแก ไอ้พวกเด็ก เดี๋ยวฉันวางนี่ก่อนได้ไหมเนี่ยเอออ้าตาย
너 미쳤어? 수술 중에 손을 요 아래로 내려갔는데 내 몸이 내려보였네. 근데 네가 왜 조비를 잡아? 아, 내가 잡은 게 아닌가? 쏘리. 당장 나가서 손 다시 씻고 와. 예. 죄송합니다. 이 양반이 노수정 넌 돌았냐? 응급수술 들어갈지도 모를 환자한테 물을 먹여? 왜? 밥도 먹이지?
제가 먹인 것은 아니지만 환자 보호자에게 미리 기재시키지 못한 건 제 잘못 맞습니다. 죄송합니다.
너 지금 나 먹이냐?
아닙니다. 잘못을 인정하고 반성하는 겁니다. 그럼.
사고를 쳐요.
그러니까요.
ขอโทษที่นานนิดนึงนะว่ามันเกิดเรื่องมาแล้ว เราวิ่งหนีวิ่งหนีลุงแกจะกัดเราแล้ว โอ้ยทำไมเนี่ย เต้นกันไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ยหาแท้ อึ๊บอึ๊บเต้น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  เฮ้ยไม่ว่าพวกแกจะอยู่ที่ไหน เฮ้ย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยจุ๊บเทท่าเตะเตะหลังไม่ถึงดีชุบด้วยอย่างกับปลาโลมาอาจจะกลับมายืนต่อได้ไงไม่รู้
석션.
บทเขาเขียนแบบนะ
오면 어떡해?
วิ่งสุดชีวิตเลยลื่นล้ม เออ
저기 안
นี่คือท่าลื่นล้มนะครับ
이렇게 해야 될 거 아니야?
ลุกเสร็จแล้ว ลุกเสร็จแล้วเฮ้ยหนีต่อไม่รอแล้วเด้อเฮ้ยมันหนีไปไหน ลุงกัดเราแล้ว
ไปกินไหมเนี่ย
เลยวิ่งหนีตลอดชีวิต วิ่งหนีเฮ้ยโทรศัพท์ใคร อันนั้นมันโทรศัพท์ใคร เฮือสะดุดโทรศัพท์ เพลง เออหัวแตกเลย ช่วยด้วย พี่พลังดิ้นรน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  เอามาแล้วฆาตการดูแล Game over พี่ของคุณแพ้ เฮ้ยกระโดดหนีละเด้อชุบ อะชุบอะชุบ อะชุบอะชุบ ชุบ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 
내가 좀 늦을
ชุบแล้วก็กลับมายืนได้ไงไม่รู้ตามบทมันเขียนแบบเนี้ย อีกแล้วพูดแบบนี้อีกแล้ว ฮัลโหล ก็หน่อยไม่ไหวแล้ววิ่งสุดตีน
โอ้
เข้ากระแทก เฮ้ยท่าประสาน ท่าประสานน้องนี่เหรอเอาไปไป ไปเลยยิงไปยิงมาไป วับวับ ไปเลยเฮ้ยท่าประสานมันไม่ดีขึ้น เหยียบหัวเหยียบหัว กระโดด แล้วก็
เอ้ยอ้าปากหน่อยดิ
หวังเข้าของ
네,
แล้ว
내가 땡길게.
จะตายอยู่แล้ว ตีลังกาทีนึงก่อนลง ตีลังกาได้ไงไม่รู้กดเขียนไว้แบบนี้ จุ๊บแล้วก็ตีลังกากลับมาได้ไงไม่รู้กดเขียนไว้ เริ่มหมดแรงแล้ว พักตรงนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย หมดแรงแล้วนะ พวกเรารอหน่อยก็ดีนะอ้าวสุดคอแม็ก เฮ้ยกระจายกระจาย พอแล้วเออ
ไอ้ จักรยานอยู่ที่นี่
คราวนี้ฉันจะปล่อยแกก่อน1 นาทีแค่1 นาทีนะ แล้วฉันก็จะกลับมา
อินดีเหรอ
อินดีเรา
50초 도망 교체하겠습니다.
ไป
เดี๋ยว
ทุกคนทุกคนหันมากล้องหันมา หันมาทำไมเราหันมาติดทางตายดิ
ไม่เอา เขาไปหาเซเว่นกินพี่ไปซื้อเลย ขี้เกียจ พรุ่งนี้เช้ากินอะไรมึงบอกมา
อะไร
บอกมา พูด จะกินอะไร มีปัญหาอยู่คนเดียวเช้าเช้าอ่ะ หือเช้ากินอะไร
เรื่องตรงไหนอ่ะ
หือ
เฮ้ยหมุนเรา
เมื่อเช้าเรากินราดหน้าไปแล้ว
เอาเลยยังไง หัวแข็ง
เอ้ยไม่ใช่เรากินเตี๋ยวไปมา
แข็ง หัวแข็ง
ซื้อนี่กิน
หัวแข็งไว้เลย
ข้าวยำเกาหลี
เขาโหลดลงมาแล้ว
เรื่อง
โอ้โหโอ้โห
I
โอ้โห
spoke with Dr. Martin.
อ้าว
ไม่กินก็ได้แล้วแต่มึงจะกิน
โอ้ ขอโทษด้วย
I think you know the answer.
ต้องขอโทษเหรอ ได้ป่ะ เราต้องไม่ยอมแพ้
Doesn't have much.
ยอมทิ้งไปก่อน เราไม่ยอมแพ้เรารู้มันครั้งเลย นะคะเราเธอปล่อยนิดนึง ให้นายได้ใช้กำลังรักกัน
Maybe about a month.
ฉันลงแล้ว
Longest.
ลงแล้ว
I'm sorry for the
เย้ย เจอแล้วนะ ชุบ เฮ้ย เฮ้ย วิ่งเร็วจัง
แคนตาลูป กินเร็วๆวะ นั่งเด้ หลังตรง
น้องดง
อย่างนี้เขาเรียกหลังแอ่นอย่ะ เออ เอาเข้าไปทั้งปากได้ไหมเอานิดเดียวเนี่ยไข่ล่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้
이 사람 환자에게 구강상태나 애기 보살이 방금 될 걸?
<laughs>
조심이 확실한 조심해. 나 혼자 조심할 순 없잖아.
기가가 범람하고 그 소송이 잘 있었잖아요.
สุดท้ายก็ตายขอโทษที่ไม่ได้ถ่าย เฮ้ย
이 수술 공식 잘 보이시잖아요. 나 선생님. 눈앞에 아마 거들었습니다.
ชุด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 แล้วเราจะทำไงต่อ ฉันให้เวลา1 นาทีในการพักเกมเราทำอะไรก็ทำไงต่ออะเริ่มใหม่ละใช่ไหมใช่ไหมเริ่มใหม่ใช่ไหม ไม่ใช่แบบนั้นเราไม่ได้คิด